อ่ะมาแบบไวๆ เพราะว่า zomvivorseries นะคะ มหาลัยคลั่งเนี่ย เพิ่งปล่อย teaser ออกมานั่นเองทุกคน เป็น production จาก Mandee Work นะแก คือบอกเลยว่าชอบ production มาก เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของการเกิดเหตุคนกลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้ณมหาลัยแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่ามหาลัยแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดเชื้อซอมบี้ที่แพร่ระบาดไปทั่วในตอนนั้นนั่นเองทุกคน แล้วทีเนี้ยมันดันมีเงื่อนงำของการเกิดการแพร่ระบาดไอเชื้อซอมบี้นี้เว้ยแก มันเหมือนจะหลุดมาจากในมหาลัยนี่แหละ เหมือนมันเป็นโครงการการทดลองลับๆอะไรบางอย่างเว้ย ซึ่งมันเกี่ยวกับคนใหญ่คนโต แล้วทีเนี้ยตัวละครที่เหลือรอดอยู่ในมหาลัยอะที่ต้องเอาตัวรอดอะมีคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับโครงการนี้ดิฉันคิดว่าจากตัว teaser นะคะ คิดว่าเป็นตัวเจนนิสตานั่นเองทุกคน เออแล้วก็แบบว่า แล้วแม่ของเจนนิสกับน้องนิวอ่ะก็ดูจะแบบเป็นคนที่แบบมีความสามารถหรืออะไรบางอย่างที่สามารถไปต่อกรกับผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังได้ เพื่อที่จะพาลูกของเขาออกมาจากมหาลัยที่เต็มไปด้วยซอมบี้อะแก และทีเนี้ยในตัว teaser ก็คือมีความน่าดูนะ ชอบมาก production เขาแบบว่า เออดีแบบแล้วซอมบี้มีความแบบ เรายังไม่ได้เห็นซอมบี้ที่มีความน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าก็มีความที่แบบว่า เฮ้ย น่าดู เออ แต่ว่าในส่วนของผู้ที่รอดชีวิตอยู่ในมหาลัยอะแต่ละกลุ่มละกันเนาะก็คือนักแสดงนำก็คือน่าสนใจมากๆ คือมีแบบนนท์อินทนนท์มีบุญเปรมปะเออแล้วก็มีพี่ป๊อกพี่เวียอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยแพรวาปะชื่อแพรวหรือแพรวาสักอย่างเออที่เล่นเป็นส้มๆอะแกเออนักแสดงคือน่าดูมาก production คือน่าดูมาก แต่แค่รู้สึกว่านักแสดงที่เล่นเป็นผู้เหลือรอดชีวิตในแต่ละกลุ่ม ในมหาลัยอะมันค่อนข้างดูไม่ได้กลัวขนาดนั้น หมายถึงว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะทุกคนเออคือรู้สึกว่า inner ข้างในเขาไม่ได้กลัวกับซอมบี้หรือว่ามีอารมณ์ร่วมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นจริงๆอะเนาะก็คือไม่รู้อันนี้มันเป็นแค่ teaser เราอาจจะต้องไปรอดูกันจริง ๆนะคะ แบบซีรีส์เต็มนะคะ กับ Zomvivor นั่นเองมหาลัยคลั่งนะคะ วันที่ 31 ตุลาคมทาง Netflix เลย